ผมออกจากบุญไหลเมื่อนั้นผมก็ไปขึ้นไปกุบากเลยครับ ผมขวบไปครับ
นั่นล่ะ
โอ้
ออกจากบ้านตาเลียนผมก็ขึ้นไปพุ่น
โอ้แสดงว่าไอ้เพิ่นขึ้นไปพุ่นพ่นหลายก็มาหาเฮา
ดีนะมีกล้วยอยู่ตลาด
แม่นเพิ่นตีออกเพิ่นแยกออก
แม่นครับ
เออเพิ่
เนียมจ้า
มาแม่นค่ะ
นมาหาเฮา
ว่าลูกให้ลูกสาวกินก่อนเนี่ยให้แม่ไฟป้อนน้ำลูกหลาอะ
บุญไหลนี่เพิ่นมาเล่นเครื่องบินคำบอนี่ครับมาเครื่องบินคำบอ
เอาลูกหลากินเลย
แม่น
ออกมาจาก จากเส้น
ท้องดาว
เพิ่น
บอบอเพิ่นเพิ่นขึ้นมาจากพังโคนครับ
บริต
ควันตรงขึ้นน้องชาย
ออกมาพังโคนมา
แม่น
ให้ใหญ่ป้อนน้ำเพิ่นเอา
วาริน แล้วก็มาสองดาว
เดี๋ยวเอาไหมถุงนี่ก็ได้ถุงแม่ล่าด้วยนี่
เออ
แม่ค้าไปอยู่หาถุงกับพ่อ
เป็นเอา
ลูกหลากินลูกหลากิน อันนี้เอาไปขึ้นรถกันก็ได้นั่นซุ่มนี่
อืม
ซุ่มเนี่ยซุ่มนี่ลูกอันนี้อันนี้ไปป้อนเพิ่นอันนี้เอาไปไปเก็ดไปมาแรงแมงเพิ่น
ครับ
อันใดพันเด็ดนั่นไหมเออพันนั้นมันเลยสามอันนี้มันสุก
คันเห็นสิฮอดได้ฮอดต้นกล้วยเต้แล้วกินยามมื้อแลงพุ่นแหล้ว
อืมเนี่ยพยายามแยกกันที่ลุง แต่จังว่าบ่บอกก็ล่วงหน้า
เบิ่งแน่น่ะ ต้นข้าวโพดก็บ่มีไผอยู่สิลักตัดให้ซ้ำอยู่ยังว่าเจะของไปไส
นุ่มเนียมจ้านี่ล่ะ อัน
อยู่ในดงมีอยู่บ่
เอ็น.